เพื่อผลประโยชน์ใครแต่ประการใด หรือคสช.ตกลงใจเองโดยพลการ เพียงแต่จัดคณะทำงานประสานงานหรือฝ่ายต่างๆร่วมกับข้าราชการประจำจากแต่ละกระทรวงไปร่วมกันขับเคลื่อนงานให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วโปร่งใสได้รับความพึงพอใจและไว้วางใจจากประชาชน การใช้จ่ายงบประมาณที่เกรงว่าคสช.จะมาใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่จำกัดนั้นขอเรียนว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างต้องอยู่ในระเบียบวินัยการเงินการคลังของทุกกระทรวงทบวงกรม รวมทั้งมีการหารือสอบถามกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้านกฎหมายสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาเพื่อให้เกิดความรอบคอบก่อนการดำเนินการ การใช้จ่ายงบประมาณ จะไม่ใช้จ่าย จนเกินกำลัง จนเสียวินัยการเงินการคลังของประเทศ และไม่เกินยอดหนี้สาธารณะ ซึ่งกำลังตรวจสอบตัวเลขที่แท้จริงในปัจจุบัน ในยอดงบประมาณที่ใช้ไปแล้วและยังไม่ได้ใช้ ซึ่งจะมีผลผูกพันต่างๆอีกมากมาย เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือในด้านการเงินการคลังของประเทศในสายตาของต่างประเทศและสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนต่างประเทศที่จับตามองสถานะเศรษฐกิจการเงินขีดความสามารถของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ว่าควรจะมาร่วมลงทุนอีกหรือไม่ ทั้งนี้โชคดีที่ไทยมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจดีอยู่แล้ว หากมีการขับเคลื่อนที่ดีต่อไปน่าจะไม่น้อยหน้าใครในภูมิภาคอาเซียนและของโลกในอนาคต การใช้จ่ายงบประมาณปี 2557 จะเริ่มจาก แผนงานโครงการที่ค้างคาอยู่อย่างเร่งด่วน ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนเศรษฐกิจโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการพื้นฐานของประชาชน เงินทุนหมุนเวียน หรือเงินหมุนเวียนในระบบ ซึ่งได้ดำเนินการจากการจ่ายเงินจำนำข้าวที่ติดค้างอยู่ประมาณ 92,000 ล้านบาท ขณะนี้ได้เริ่มทยอยจ่ายไปแล้วเป็นบางส่วน แผนงานโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้วแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากติดขัดปัญหา ระเบียบคำสั่งกฎหมาย ในรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งจะดำเนินการเร่งตรวจสอบจัดลำดับความเร่งด่วนและดำเนินการให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะงบประมาณที่จะทำให้เกิดผลต่อเงินหมุนเวียนในระบบ งบบรรเทาภัยพิบัติการซ่อมแซม สาธารณูปโภคปัญหาความเดือดร้อนความเร่งด่วนเฉพาะหน้าเป็นต้น โดยไม่ได้เป็นการใช้งบประมาณจำนวนมากในโครงการขนาดใหญ่แต่อย่างใด สำหรับโครงการขนาดใหญ่เช่นโครงการมูลค่า2ล้านล้าน 3.5 แสนล้านนั้นจะนำมาพิจารณาดูใหม่อย่างรอบคอบว่าโครงการใด ที่เป็นประโยชน์ สามารถนำสู่การปฏิบัติได้ โดยจะแยกเป็นเฉพาะเรื่อง แยกพิจารณา แยกการดำเนินการใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เกิดการเริ่มต้นได้อย่างโปร่งใส เช่นรถไฟรางคู่ รถไฟฟ้า ระบบสาธารณูปโภคอื่นๆที่จำเป็น ต้องดำเนินการก่อน โดยจะหาวิธีการเริ่มต้น โดยการใช้งบประมาณประจำปี หรือใช้การลงทุนโดยภาคเอกชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาระการใช้จ่ายจากการกู้เงินจำนวนมาก อาจจะเป็นภาระผูกพันในระยะยาว แต่ต้องโปร่งใสมีประสิทธิภาพ ไม่ทำทั้งหมดทุกแผนงาน โครงการจะต้องเริ่มต้นด้วยการบูรณาการเกิดประโยชน์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โครงการต่อโครงการกระทรวงต่อกระทรวง ในงบงานประเภทเดียวกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม จะไม่ทำแผนงานโครงการตามฐานเสียงหรือเหตุผลทางการเมือง ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมทั่วถึงเช่นอดีตที่ผ่านมา เป็นเวลายาวนาน ทั้งนี้จะนำไปหารือในการจัดทำงบประมาณปี 58 มอบนโยบาย ให้ดำเนินการตามนั้นและน่าจะอยู่ในการพิจารณาดำเนินการของรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี ที่จะจัดตั้งโดยเร็วที่สุด ให้ทันก่อนการเริ่มต้นปีงบประมาณ 2558 คือ 1 ตุลาคม 2557 เป็นต้นไป การจัดทำและการดำเนินการด้านงบประมาณทุกแผนงานโครงการ จะใช้การดำเนินการให้ใกล้เคียง กับการมีรัฐบาลปกติที่สำคัญ จะเน้นให้สามารถรับการตรวจสอบได้ในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ จากหน่วยที่รับผิดชอบในการตรวจสอบ ตามกฎหมาย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและมีการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน การขุดลอกคูคลอง การสร้างถนนเส้นทางเชื่อมต่ออาเซียน หรือซ่อมแซมให้ใช้การได้ดีขึ้น จะต้องรีบดำเนินการโดยทันทีแต่ต้องไม่เป็นภาระกับรัฐบาลใหม่และเป็นปัญหาอื่นๆในอนาคตได้อีก โดยเน้นการใช้จ่ายงบประมาณด้วยการบูรณาการหน่วยงานและงบประมาณของหน่วยที่รับผิดชอบต้องร่วมมือกัน สำหรับราคาพืชผลทางการเกษตรอื่นนั้นอีกหลายอย่างที่มีปัญหา ก็กำลังพิจารณาหามาตรการดูแลให้เกิดความยั่งยืนว่าจะทำได้อย่างไรในปีงบประมาณ 2558 ทั้งนี้เพื่อไม่ให้นำไปสู่โครงการประชานิยมซึ่งจะเกิดปัญหาตามมาอีกมากมายในอนาคต โดยให้แนวทางไปพิจารณาในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต สนับสนุนปัจจัยในการผลิตเช่นปุ๋ยเมล็ดพันธุ์เครื่องมือ การพัฒนาพันธุ์การส่งเสริมตลาดรวมการเกษตรทุกพื้นที่ พัฒนาผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยให้ใช้พื้นที่น้อยลง เพิ่มการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง และหาวิธีการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบภายในประเทศ เพื่อเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบให้สูงขึ้น ราคาสินค้าก็อาจจะต้องให้เป็นไปตามกลไกตลาดการค้าเสรี มุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรให้สูงขึ้น แข่งขันกับประเทศอื่นได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันคสช.ได้เร่งรัดให้มีการจ่ายหนี้ให้กับชาวนาอย่างเร่งด่วน อีกประการหนึ่งคือจากการที่ธกส.มีการติดค้างการจ่ายเงินกับชาวนามาเป็นเวลานานทำให้ชาวนาเสียโอกาสคสช.กำลังพิจารณาว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งคงจะต้องพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการส่งเสริมการค้าเสรีอย่างเป็นธรรม การลดการผูกขาด การจัดตั้งตลาดกลาง การควบคุมราคาสินค้าสำหรับอุปโภคบริโภค การลดหรือเพิ่มภาษีต่างๆกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาดำเนินการ รวมทั้งให้มีการกำหนดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งเสริมโรงงานขนาดเล็กตามแนวชายแดนและชนบท หรือช่องทางผ่านแดนที่สำคัญ เพื่อให้แรงงานที่ผิดกฎหมาย ไม่เข้ามาหางานในพื้นที่ตอนใน ลดความแออัดของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ต้องเข้ามาหางานในเมืองใหญ่ให้มากที่สุด ในส่วนของด้านพลังงาน อยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะมีมาตรการดูแล ปรับปรุงได้อย่างไรบ้าง แต่ทุกอย่างคงต้องอยู่ในกติกาวินัยการเงินการคลังกฎเกณฑ์กติกาของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทมหาชน รวมทั้งการพิจารณาจัดตั้งกองทุนในภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนหาวิธีดำเนินการจัดตั้งกองทุนประเทศขนาดใหญ่เพื่อลดการลงทุนของรัฐ สำหรับในส่วนของรัฐวิสาหกิจกำลังพิจารณาทบทวนปรับปรุงให้ดีขึ้นให้ทันสมัยเร่งพิจารณาถึงการพัฒนาความมั่นคงด้านพลังงานของไทยรวมทั้งเร่งพัฒนาในเรื่องพลังงานทดแทน ทั้งจากลมแสงแดดและพืชพลังงานอื่นๆให้เหมาะสมโดยเร็ว คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือบอร์ดนั้นมีความจำเป็นจะต้องปรับให้อยู่ในระเบียบมีมาตรฐานมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มาบริหารงานให้มีความโปร่งใสมีการตรวจสอบและมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี กล่าวโดยสรุปคือประเทศและประชาชนชาวไทยยังมีปัญหา ซึ่งมากมาย ต้องได้รับการแก้ไขและจัดระเบียบ และจะต้องดำเนินการแก้ไข ทุกอย่างให้ได้โดยเร็ว ที่ผ่านมานั้นเวลาในการแก้ปัญหาของประเทศชาตินั้นได้สูญเปล่าไปกับความขัดแย้งของคนภายในชาติไปมากพอแล้ว เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญสำหรับโรดแมปของคสช.ระยะที่ 1 ช่วงแรกของการควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ จะดำเนินการในเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ให้เร็วที่สุด ในกรอบเวลา 2-3 เดือน นอกจากงานด้านความมั่นคงและขับเคลื่อน ได้เริ่มจัดตั้งศูนย์การปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปทั้งในส่วนกลางและในระดับพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปในระยะที่ 2 ทั้งนี้ทุกพื้นที่ต้องเริ่มจากครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดคสช.ได้มอบหมายให้กรมน.รับผิดชอบในการดำเนิน ทั้งนี้ได้เริ่มรวม กลุ่มจากเล็ก มาใหญ่ขึ้น เพื่อให้ผู้เห็นต่างได้พบปะพูดคุยกันแต่เนิ่น และมิให้เป็นปัญหาต่อไปในระยะที่ 2 รวมทั้งการจัดตั้งคณะทำงานเตรียมการปฏิรูป เพื่อเตรียมการสู่การปฏิบัติ ให้พร้อมในระยะที่ 2 โดยปราศจากความขัดแย้งตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งมิได้มีการดำเนินการในเรื่องของการปรับโครงสร้างของส่วนราชการใดๆ หรือเรียกผลประโยชน์ค่าตอบแทนหรือการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้น ระยะที่ 2 การใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งกำลังดำเนินการจัดทำอยู่โดยฝ่ายกฎหมาย จะมีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ สรรหานายกรัฐมนตรี ตั้งคณะรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการ ร่างจัดทำรัฐธรรมนูญ พร้อมกับการตั้งสภาปฏิรูป เพื่อปฏิรูปแก้ไขในทุกเรื่อง ที่ทุกฝ่ายต้องการ และเป็นที่ยอมรับ โดยน่าจะใช้เวลาประมาณ1 ปี ส่วนที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความร่วมมือของทุกพวกทุกฝ่าย หากสถานการณ์เรียบร้อยเป็นปกติ ปฏิรูปสำเร็จปรองดองสมานฉันท์กันทุกฝ่าย ประชาชนมีความรักความสามัคคีกัน ก็จะเริ่มดำเนินการก้าวเข้าสู่ระยะที่ 3 ระยะที่ 3 การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ที่ทุกคนทุกฝ่ายทุกพวกพอใจ กฎหมายมีความทันสมัยในทุกด้าน รวมทั้งกฎระเบียบกติกาต่างๆที่ได้รับการแก้ไข เพื่อให้ได้คนดีสุจริตมีคุณธรรมมาปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่อาจจะสำเร็จได้โดยเร็ว อย่างที่ทุกคนต้องการได้เลย หากยังไม่มีความสงบเกิดขึ้น การประท้วงด้วยความไม่เข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และไม่เข้าใจ ในเหตุผลการควบคุมอำนาจในครั้งนี้ว่าทำเพื่อประเทศไทยและคนไทยทุกคน ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเหมือนผม ไม่มีความสุขมาประมาณ9 ปีแล้ว ขณะนี้ทุกคนอยู่ในความสงบ มีความสุขมากขึ้น ตั้งแต่วันที่ 20 และ 22 พฤษภาคม เป็นต้นมาคสช.ไม่ต้องการ ก้าวเข้าสู่อำนาจ ไม่ต้องการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ใดๆเลย แต่ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปไม่ได้ และถ้าทหารและข้าราชการ ทุกคน ไม่ทำอะไรเลย ใครจะมาดูแลท่าน ใครจะมาแก้ปัญหาให้ท่าน ในเมื่อประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์เดินหน้าต่อไปไม่ได้ ด้วยความขัดแย้ง เจ้าหน้าที่ถูกตำหนิ ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจ การบังคับใช้กฎหมายปกติทำไม่ได้ ทั้งนี้ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ให้ความร่วมมือกับข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประเทศชาติต้องมาก่อนเสมอ ความรู้สึกของชาวต่างประเทศ เราเข้าใจดีถึงกฎเกณฑ์ของสังคมโลกในปัจจุบัน เป็นโลกของประชาธิปไตย แต่ขอให้เวลาเราในการปรับเปลี่ยนทัศนคติค่านิยม และอะไรอีกหลายอย่าง เพื่อแก้ประชาธิปไตยของไทยให้เป็นสากลถูกต้องชอบธรรมรับผิดชอบเสียสละ นึกถึงประโยชน์ของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกพื้นที่ ทั้งประชาชนเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย ต้องได้รับความพึงพอใจอย่างทั่วถึงกัน หากทุกคนร่วมมือกัน จะนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงปลอดภัยและยั่งยืน ทุกอย่างก็จะผ่อนคลายไปตามลำดับ เราเข้าใจว่าทุกคนคงต้องเลือกประเทศชาติก่อน ประชาธิปไตย ที่จะต้อง เตรียมการแก้ไขปรับปรุงนั้นก็จะมาถึงใน ระยะเวลาที่ไม่นานนัก มีเรื่องอื่นอีกมากมายที่พวกเราต้องช่วยกันทำช่วยกันคิด ก็คงไม่สำเร็จหากยังมีการประท้วงหรือไม่ร่วมมืออยู่ ขอเวลา ให้เราได้แก้ไขปัญหาให้ท่านโดยเร็วจากนั้นทหารก็จะกลับไปทำภารกิจของเราต่อไป และจะคอยเฝ้ามองประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยก้าวต่อไปข้างหน้าสู่อนาคตด้วยความสุขแบบยั่งยืน ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่รักยิ่งของชาวไทยทุกคน สวัสดีครับ